สวัสดีนะครับผม อ่าเจองานด่วนกันแล้ว <laughs> ลุงมาจากไหนนะลุงอ่ะ
ได้ครับ
ชัยนาทโอ้โหลัดเลาะกว่าจะมาถึงกัน <laughs> โอ้โหเอาก็ไอตัวนี้เดี๋ยวจะทำเป็นร้อยห้าสิบใช่ไหมแล้วเปลี่ยนลูกปืน แล้วพวกสปงสปริงมียัง
ไม่มันมาเดิมๆอ่ะ
เอาเดิมๆเลย
เดิมๆผมซื้อไอ้ต่อเข้ามาก็ว่ามันเดิมๆอ่ะ
อ่า
แต่ผมมาใช้ก็สิบสามคราวแล้วอ่ะ
โอ้ยมันมีแล้วมีสปริงมาแล้วเนี่ย
ของเราเนี่ย อ๋อแต่สปริงสปริงตัวเนี้ยไอ้ผมเปิดฝามันมาใส่เองอันเนี้ย
อ๋อ
ให้ช่างที่บ้านนะใส่
ครับเอ๊ะของจันนบป่ะเนี่ย แล้วก็พวกตุ้มอะไรเขา ตุ้ม
แบบเอาเดิมๆว่าแบบผมทำนาเองไงเคยสูบน้ำด้วยอะไรด้วย
อ๋อ ครับ โอ้โห มันหลวมจัดแล้วไม่ได้มีเขม่าขนาดเนี้ย กินน้ำมันเครื่องแล้ว
อ่ากิน
อ่าโอเค
ก็กล่าวว่าจะชนะได้แหละมันตกเหลืออีกแปดไร่นะ แล้วจะผมว่าจิตจะต้องมาก่อน
อ๋อคือจอดจอดไว้แล้วเครื่องมันจมน้ำ
อ่า
อ่าแต่คือไม่ได้จมตอนเครื่องติด
ไป
อ่า
ก็จอดรอรถเกี่ยวมาดึงแล้วก็นะ
เอ้า <coughs> มันโหลมหรือไงหรือมันยังไงถึงจม
มันเป็นหลุมวัดจีนเป็นนาดีไซน์นาดอนอ่ะ
คือไอตอนจอดก็ปกติ
ฮะมันมาติดอยู่แล้วทีนี้พอจอดมันมันก็ติดเครื่องไม่จม
อ๋อ อ๋อครับ
พอไปกินข้าวกลับมาที่เครื่องลงนี่เลยอ่ะ
<laughs>
พอยุบลงไปอ่ะ
โอ้ไม่น่า
ขนาดรถเกี่ยวผีปึ๊ดเลยอะ
<coughs>
ดึงขึ้นในขนาดผมหามเครื่องกันออกมาแล้วนะเหลือแต่ตัวอย่างเดียวอ่ะ
เอ อ ถ้าไม่ขึ้นราคาครึ่งกันแหละ <laughs> พี่โคกอะ เอาโอเคนะครับก็เดี๋ยวรื้อ เปลี่ยนลูกปืนนะครับ <coughs> แล้วก็ปอกกระทำเป็นร้อยห้าสิบอ่านะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับก็ สำหรับของลุงก็โอ้โห เอาอันนี้สูตรไหนวะเนี่ย สงสัยคอหลวม นี่สองอัน เอารอยเชื่อมเชื่อมลากเลย อ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองวัดข้อดูก่อนนะครับว่าจะต้องเจียหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็สรุปแล้วนะครับต้องเจียใหม่นะเพราะว่า วัดแล้วนะครับมันเกือบจะข้ามไซส์แล้วนะครับนี่ ก็ น่าตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะ น่าจะไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะเมื่อกี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเจียดูก่อนนะครับดูดูว่ามันจะมาจบที่เท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคนะผม อ่ะนะครับก็ ตอนนี้เจียเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ก็อยู่ไซส์หนึ่งร้อยนะครับตอนนี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะให้ปโนตเอาไปล้างนะครับแล้วก็เตรียมประกอบได้เลยอ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้เจอปัญหาแล้วนะครับคือลูกปืนนะครับ อ่าฝั่งเม็ดนอนนะครับ ก็ นี่นะครับ หลวมนะครับ หลวมเยอะนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย อ่าถามว่าทำไมทีแรกถึงอยู่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่ง วันนี้เฟืองตัวเนี้ยล็อกอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับเฟืองมันแน่นนะครับคราวนี้มันก็จะกดลูกปืนไว้นะครับ คราวนี้ถ้าเราไม่พอกเนี่ยมันก็จะรุนได้นะครับเนี่ยมันจะมันมันมันเยอะแล้วนะครับนี่ มันขึ้นลงขึ้นลงได้เลยนะครับเนี่ยหลวมจัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับสูตรไหนนะครับนี่รอยเชื่อมนะครับนี่ คือเชื่อมแบบว่าให้มันนูนขึ้นมาแล้วให้มันแน่นนะครับพออัดลูกปืนเข้าไปแล้วมันจะแน่นอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับรอบหมดเลยนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะพอกนะครับพอกแล้วกลึงใหม่นะครับตัวนี้นะครับ เอาให้ชัวร์เป๊ะเลยนะครับทีเดียวนะครับอ่า ได้ใช้งานยาวๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็พอกเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมก็จะอ่าเอาไปอัดลูกปืนนะครับอ่าอัดลูกปืนใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เริ่มประกอบเลยนะครับอ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับแหมตอนนี้เอาแบบเร่งด่วน
จะเสร็จแล้ว
จะค่ำแล้ว คอยน็อตเดี๋ยวหลุด ไอ้น็อตหลักที่มีตัวเมียค้างมาเดี๋ยวหลุด คอย
เขาเรียกสูตรไหนเนี่ยใส่เบืองลงไปมันล้าน
อ่ะลูกสูบใส่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เหลือตั้งวาล์วนะครับแล้วก็ใส่เฟืองนี่นะครับ อันนี้ตุ้มดามมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม
น้ำหนักได้
อ่ะนะครับก็เดี๋ยวหน่อยนะครับเอาช่างลองเขย่าดิ หนวดแกน เนี่ยนะครับเอาดึงออกมา ดูเดี๋ยวมันกัดเลยขดเลย เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวข้างใน
ก็อันตรายนะครับเฟืองปั๊มนะครับ
มีมีนิดหน่อย
ข้างในก็ผลนิด
มันก็ยังดีก็ใส่ตัวนี้ไปอ่ะ โอ้ย โหดิ เดี๋ยวพี่ดูดิมันลาย โอ้ยลายธรรมดานะพี่เนี่ยโคตรลายเลยเนี่ย เป็นร่องเลยเนี่ยมันกินเลย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเฟืองปั๊มใหม่นะครับผม อืมนี่ก็
เบาเลยใช้ได้
ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ว อ่ามันก็ดีกับเก่าหน่อยแล้ววะ โอเคครับผม
ยางก็ทาง
อ่ะนะครับ อันนี้ของใหม่ช่างดึงออกมาดิ อ้าวดึงไม่ออกอีก แน่นจัด โอ้โห มาดูในความแตกต่าง
ออกอ่ะ
อ่ะก็ถือว่าแน่นแล้วมั้งได้ยายายา อ่ะไม่ออกก็ไม่ต้องออก เอา
เหนียวก็ใส่
อ่าทาน้ำมันเลย เอาโน้ตหมุนโมเลดิ อ่ะไปหมุนไป อ่ะ แน่นอ่ะ หลุดแล้วไง
แน่นตึ๊บ
เอาโอเคเอาแน่นก็ปล่อยมาเลย เอาใส่ดู อ่ะนะครับ ไม่เข้าไม่สุด โน้ตหมุนหน่อย หมุนหน่อยเออ เอาไว้แล้วใส่ยัง โอลิง อ่ะ เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องทุกครั้งต้องเปลี่ยนฝาด้วยนะครับนะฝามันลายนะครับ เดี๋ยวก็จะไม่ขึ้นอีกนะครับนี่
อ๋อถ้าฝาลายก็ไม่ขึ้นเลย
ดูนะครับ เออต้องเปลี่ยน
เก็บมอเตอร์ไซค์ก็ไม่พอเลย
เพราะเนี่ยเกระเบิดอะความแรงอะ
บางคนก็จะเปลี่ยนแต่ปั๊ม
อ่าไอ้นี่ต้องเปลี่ยนเกแล้วเนี่ยเกแรงจัดระเบิด
ทำนาอยู่ที่ไหนนะ
ชัยนาท
เอ้าอุ้ย นาก็พี่ใหญ่เลยดิ ยิ่งใหญ่ปะ
หารถไปดัน
ว่าไง
สิบไร่ก็อันเดียวสิบไร่ก็อันเดียว
หารถดันไม่ได้เลยชัยนาทอ่ะ
เออ
ไอ้ที่น่ะ
มาหารถแรงๆไปดันอยู่ทางนู้นน่ะ
ไปอ่ะ
ลมๆก็ชอบ เออ
รู้ป่ะเอาแค่เจ็ดไปใช่ป่ะ
เออ แล้วค่อยหมุนนี่ขึ้นดีไหม
แต่ว่ามือบังเกอีก
ติดยังอ่ะ อ่ะติดก่อน
แต่เขาว่ามันทำพันข้าว
ก็แล้วโอ้ยผมจะรู้สึกตัว
มาแล้วน่ะ
นะ
มาแล้ว
ผมจะรู้สึกตัว
โอ้โห
อ้าวไม่ลงเลยแค่นี้ อ้าวเอาใหม่ดิ ค่อยหลบไปดีนะเกพุ่งใส่ตาแรงจัด เออ นี่คือแล้วนะครับเขียวแล้วนะครับนี่แต่ไม่ได้คุ้นๆหน่อยมองไม่เห็นนะครับนี่เอา เนี่ย เอา
ไป
อะไรเนี่ย
ยังมีนะยังมีที่ว่าที่มาชมประทานก็
ขายปั๊มหน่อยอ่ะ
เกมเนี่ย
งัดกันหลุดแล้วรอยเขาแก่มาทีแล้วเหรอทาง
เนี่ย
หาคิมล็อกไว้อันเนอะ
ตัวไม่มีด้ามหน่อย
หาคิมล็อกมนุษย์ อ่ะ ควันไม่มีเลยนะครับควันขาดเลยนะครับ
เกียร์น่ะ
มาไกลๆเลย มาตั้งแต่เช้าเลย
น่ะดูท้ายว่าโฟกลิฟต์ขึ้นมาจอด
แล้วถ้ามึงออกจากบ้าน
มาเข้าตรงนี้
เติมน้ำยัง
หาเหรอ หาวัวไม่มีหาจะเข้ามาตรงนี้ไง
เป็นไง
ต้องดักปากป้ายข้างหน้าแล้วอ่ะพี่ผมพี่
เออ
เขามาไม่อยู่
เออ
แล้วอีทางจะมาหมานครสวรรค์มันเลี้ยวเข้าตรงไหน
เนี่ยทางออกหลังเลยเนี่ย
ไม่
สายสักสองรอบ
ทางทางเข้ามาเนี่ยเหรอ
อ่ะ เอา เอาอันนี้ อีกอีกควันยังไม่ออกเลย อีก ไม่ไหว หนีบใช้หนีบเอาเออ เย้
พี่เร่งทำไมเอ้า
ยังไม่ได้เร่งอะไรเลยนะเอา หนีบอีกหนีบอีก อีก ผ้ามันหนาวเลย หนาเกินมันจะหนีบหนีบไม่ไหวเอามือหนีบอย่าอย่าดันเอาดันมันไม่ค่อยอยู่อะ อีก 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 ติดมือก็เดิมแล้วนะ เอาล็อกเลย
พี่ ใครประกอบวะ ระวังดีจ้า โอ้โน
เอาลองรอบเดินเบาดูก่อนนะ แป๊บนะ อ่ะ อีก
เหยียบอยู่เนี่ย
อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่าสู้ดีนะครับ รอบต่ำนะครับ อ่า ตอนนี้เกณฑ์แรงดันก็ขึ้นดีนะครับจะได้นะครับ อ่ะ เก็บ
กลับมาได้
อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ